โดยภายในงานกัลยาณมิตรมนสิชา โอลิคชเลเกอร์ และกัลยาณมิตรศรินยาโกรมัน ได้เปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และรับชมภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา ในการนี้พระอาจารย์ก็ได้แสดงธรรมะเรื่องอานิสงส์ของการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม จากคำของคุณยายอาจารย์ว่า ใครซื้อตะปูสักตัว ไม้กระดานสักแผ่น หรืออิฐสักก้อน ร่วมสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม จะได้บุญอย่างมหาศาล เพราะเป็นสถานที่รองรับผู้บริสุทธิ์ ผลบุญนี้จะช่วยให้เรารู้ธรรมะต่อไปในอนาคตได้อย่างสะดวกสบายง่ายดายและมีสมบัติติดไปในภพเบื้องหน้า จากนั้นตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่า สามัคคีเศรษฐีตลอดกาล และกองบุญต่างๆเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมัน และภาษาไทย กลั่นใจให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้อาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรปาลิตาโครเนอร์ และกัลยาณมิตรจัสมินบิงเคิร์ด เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าสามัคคีตลอดกาล โดยมีกัลยาณมิตรปัทมาบุญมาชู และกัลยาณมิตรสุวรรณาบิงเคิร์ด นำกล่าวคำถวาย ในส่วนตัวแทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และรับผ้าไตรกฐิน เพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้าน ก่อนที่จะได้นำมาร่วมพิธีทอดกฐิน ที่วัดพุทธนอร์ดไรน์เวสท์ฟาเลน ในวันที่ 27 ตุลาคมที่จะถึงนี้ จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ